ฮุนเซนทำตัวเป็นหัวหน้าขบวนการอาชญากรรม ข้ามชาติทางออนไลน์ไม่ว่าจะคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์พนันออนไลน์ ค้ามนุษย์ อยู่ในกัมพูชาทั้งนั้น ฮุนเซนทำตัวเป็นหัวหน้าขบวนการอาชญากรรม ข้ามชาติทางออนไลน์ไม่ว่าจะคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์พนันออนไลน์ ค้ามนุษย์ อยู่ในกัมพูชาทั้งนั้นได้รับการปกป้องคุ้มครองจากระบบการปกครองของฮุนเซนเขมรฮุนเซนปกป้องคุ้มครองเหล่าแก๊งอาชญากรรมเหล่านี้ รัฐบาลของเขมรฮุนเซนก็เท่ากับรัฐบาลโจร นี่จะให้เราไปทำข้อตกลงสันติภาพกับโจร ดังนั้นจึงต้องบอก กับรัฐบาลสหรัฐอเมริกาว่าเรื่องนี้ อย่าจุ้น ผมพยายามใช้คำสุภาพ บางคนนี่ใช้คำรุนแรงกว่านี้ สอเสือใส่เกือก แต่ ผมเอาว่าอย่าจุ้น อย่าแสวงหาผลประโยชน์ ทางการเมืองให้กับผู้นำ ของประเทศตัวเองโดยการโยนภาระ ให้กับ ประเทศอื่น คุณใช้อิทธิฤทธิ์ทางการทหารและทางการทูตบีบ ประเทศไทยให้ยอม ทำข้อตกลงสันติภาพ กับ กัมพูชา ทั้งที่ในความเป็นจริง ยังไม่เกิดสันติภาพใดๆขึ้น มันจะต่างอะไรกับนโยบาย ที่คุณ สหรัฐอเมริกา บางวันก็สนับสนุนยูเครน บางวันก็บอกไม่สนับสนุน เพื่อให้ยูเครนนี่ ได้กลายเป็น ตัวแทน ของชาติมหาอำนาจยุโรปและตะวันตกไปรบ กับรัสเซีย นโยบายที่ไม่มีหลัก เหมือนน้ำกิ้งบนใบบอนของสหรัฐอเมริกาเนี่ยขอร้องเถอะครับอย่ามาใช้กับประเทศไทย ในอดีตเราเคยมีภาพยนตร์เรื่อง Ugly America Ugly ก็คือน่าเกลียด อเมริกันผู้น่าเกลียด สร้าง ในช่วงยุคสงครามเวียดนาม วันนั้นเราไม่ได้มีฉากว่าเป็นประเทศไทยนะแต่คนทั้งโลกดูภาพยนตร์เรื่องนี้รู้เลยว่า เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย Ugly American มีท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช แสดงภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย ท่านแสดงเป็นนายกรัฐมนตรี แห่งประเทศสารขัน คือตั้งชื่อประเทศไทยเป็นประเทศสารขัน ในขณะที่คุณใช้ประเทศไทย สหรัฐอเมริกาใช้ประเทศไทยเป็นฐานทัพ ฐานทัพอากาศตาคลีนครสวรรค์ ฐานทัพอากาศ อู่ตะเภาจังหวัดชลบุรี ฐานทัพอากาศนครราชสีมา ฐานทัพอากาศอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น ฐานทัพอากาศอุดร ฐานทัพอากาศอุบล และฐานทัพอากาศ จังหวัดนครพนม สนามบินเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีเครื่องบินรบ ของสหรัฐอเมริกาจอดอยู่ เครื่องบินรบเหล่านั้นมีหน้าที่เอาระเบิดไปทิ้ง เอาระเบิดไปทิ้งในเวียดนาม เอาระเบิดไปทิ้ง ในลาว เอาระเบิดไปทิ้งในกัมพูชา และเมื่อสหรัฐอเมริกา กำลังจะพ่ายแพ้ สงครามเวียดนาม สุดท้าย คุณแพ้ อเมริกาแพ้ 1975 ปี 2518 ไส้ง่อนแตก คุณหนีเลย คุณทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง ใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการไปทิ้งระเบิดลาว กัมพูชา เวียดนาม พออเมริกาแพ้ ถอนทัพ ปล่อยให้ประเทศไทยได้เผชิญชะตากรรม